ผมเนี่ย ได้ฟังความเห็นของคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณพิธาแล้วเนี่ย คือความคิดที่เป็นคนที่มีอคติ มีเหมือนกับ จิตใจในครอบงำ ทำให้ มองเหมือนคน ตาบอดมืดหน้าตาบัวหรือเปล่า ทำไม เป็นระดับถึงหัวหน้าพรรคหัวหน้าครอบครัวแล้วเนี่ย ยังไม่เข้าใจอีกว่าการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ย มันได้ประโยชน์มากมายมหาศาล มันคืออนาคตและโอกาสของคนไทย ไหนจะต้องทำให้คนไทยมีเศรษฐกิจดี มีรายได้ มีเงินในกระเป๋า มีข้าวในหม้อ กินเพื่อปากท้องเพื่อชีวิต และมันเป็นอนาคตของคนไทยอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า คนไทยทำมาหากินดิ้นรนใช้หนี้ใช้สิน หลังจากวิกฤตโควิด ลำบากมาเนี่ย คนไทยเนี่ยต้องการโอกาสและสิ่งที่ดี ซึ่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็สร้างรากฐานเอาไว้ให้มากมาย ทั้งด้านเศรษฐกิจการลงทุนการท่องเที่ยว การจ้างงานและการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีสำคัญต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย พัฒนาทุกโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นรายได้ เยียวยา ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน การประชุมเอเปกครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้เม็ดเงินมหาศาลและโอกาสมากมายที่กลับมาสู่ หลั่งไหลเข้ามาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยและประเทศไทย ผมก็มองว่า คนดีๆจิตใจดีๆเขาเห็นเขารับรู้รับทราบได้ มีแต่เพียง คนใจบาปความคิดฉาบอคติ ด้วยคนคนประเภทนี้เท่านั้นที่ป้ายสีและสนับสนุนให้คนเลวๆออกมาขยี้ทำลายประเทศมาชุมนุมมาก่อม็อบขัดขวางการประชุมขัดขวางการเจริญเติบโตของประเทศชาติ พี่น้องประชาชนคนไทยวันนี้คงเห็นแล้วว่าอนาคตของประเทศจะฝากไว้กับคนที่เห็นแก่ตัว หัวหน้าพรรคการเมืองหัวหน้าครอบครัวประเภทนี้ไม่ได้เลย นะครับเพราะว่าไม่ได้สนใจประเทศชาติไม่สนใจพี่น้องมีแต่จะสนับสนุนม็อบเหล่านี้ออกมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวาย ดังนั้นการหาเสียงหรือการจะพูดจาอะไรในโอกาสข้างหน้าจะเป็นนโยบายอะไรก็แล้วแต่มันเป็นแค่วาทกรรมที่จะหลอกลวงพี่น้องคนไทยให้หลงเชื่อ พฤติกรรมจริงๆแล้วมันเชื่อใจไม่ได้เชื่อถือไม่ได้เลยจริงๆนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าผู้นำเหล่านี้หัวหน้าพรรคเหล่านี้หรือหัวหน้าครอบครัวเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นคนที่มีอคติขาดวิสัยทัศน์สร้างมายาคติทำลายโอกาสประชาชนทำลายโอกาสของคนไทยอย่างนี้เราจะปล่อยให้มาเป็นผู้นำประเทศไม่ได้หรอกครับเราอย่าไปสนับสนุนให้มาเป็นผู้นำของประเทศไทยอีกเลยครับ